สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ไตรรัตน์ เนียมสุวรรณ รองคณบดีฝ่ายแผนและพัฒนาคุณภาพครับ ในฐานะที่เป็นรองแผนและพัฒนาคุณภาพนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านคณบดีให้ดูแลเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาคณะวนศาสตร์นะครับในรอบ 5 ปีนะครับ ด้านงานแผนนะครับก็ได้ จัดทำตัวของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาคณะวนศาสตร์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 4 ยุทธศาสตร์นะครับ 13 โครงการเชิงยุทธ และก็ 22 KPI ในการที่จะ ทำการพัฒนาคณะวนศาสตร์ให้เป็นองค์กร ที่มีความเป็นเลิศนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับตัวของยุทธศาสตร์ SPEC ของคณะวนศาสตร์ และก็ของมหาวิทยาลัยครับผม ครับในห้วงปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ดำเนินการในการพัฒนาระบบในการที่จะเก็บรวบรวมตัวของ KPI ถ่ายทอด KPI แล้วก็ไปส่งเสริมให้ บุคลากรทุกภาคส่วนนะครับ ในเรื่องของ KPI ผลการดำเนินงานของ บุคลากร รวมทั้งการจัดเก็บในเรื่องของ KM นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาคณะสู่องค์กรความเป็นเลิศ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับการดำเนินงานในช่วงถัดไปนะครับก็คือการเก็บรวบรวมแล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องของการทำ KM ขององค์กรนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาองค์กรโดยใช้ฐานความรู้ที่เรามีของคณะวนศาสตร์นะครับ ก็จะมีการลงพื้นที่เพื่อที่จะพูดถึงในเรื่องของเครื่องมือในการจัดทำองค์ความรู้นะครับ ในการจัดเก็บของบุคลากรแต่ละท่านนะครับ ครับการดำเนินงานในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์คณะวนศาสตร์นะครับจำเป็นจะต้องใช้ความร่วมมือจากบุคลากรทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งการดำเนินงานของผมในช่วงถัดไปเนี่ยก็อยากจะเป็นการลดช่องว่างระหว่างพนักงานระดับบริหารนะครับ รวมทั้งระดับปฏิบัติการนะครับ โดยจะใช้การลงพื้นที่เพื่อพูดคุยในเรื่องของยุทธศาสตร์ของคณะวนศาสตร์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ติดในเรื่องของโควิดเลยทำให้การลงพื้นที่ตรงนี้ล่าช้าไปนิดนึง แต่ว่าในเฟสถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการลงพื้นที่เพื่อพูดคุยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกัน แล้วก็ร่วมมือกันในการพัฒนาของคณะวนศาสตร์ต่อไปครับ